สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนอ่ารอบนี้เราก็ไล่กิ่งไผ่ตงลืมแล้งลงได้สองร้อยกิ่งเหมือนเดิมไหมสองร้อยกิ่งอีกแล้วทุกคนชุดนี้ก็สองร้อยกิ่งนะชุดที่แล้วก็สองร้อยกิ่งเนาะ อ่าตอนนี้เว้นทุก สามถึงห้า วันได้รอบละสองร้อยกิ่งนะพอดีมีลูกค้าถามมาเป็นพันกิ่ง <laughs> เราก็มีบนต้นเรามีมีอยู่แล้วอ่า บอกคำใหญ่ <laughs> โอเค ใครที่สนใจจะปลูกไผ่ตงลืมแล้งนะเป็นไผ่เน้นให้หน่อนะคนนะใครสนใจที่จะปลูกก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้เด้อ อ่ารอบจะส่งก็ประมาณตอนนี้น่าจะอยู่ที่ สามถึงห้า วันถ้าไม่ติดอะไรนอกเหนือจากนี้เนาะแล้วฝนตกหนักอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะแจ้งลูกค้าไปอีกต่างหากนะ อ่ะ ฝนพอฝนตกปุ๊บเราจะเข้าออกยาก <laughs> อ่ะประมาณนี้อ่า รับประกันการปลูก อ่ารับประกันหลังปลูกสองเดือนเนาะกิ่งนี้เป็นกิ่งตอนพร้อมปลูกนะคนเดี๋ยวมีคลิปการ อ่าลงปลูกให้ด้วยนะ อ่าปลูกง่ายหน้านี้ปลูกง่ายแน่นอนอ่ะใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้เลย